อนุมัติให้หมอลำส่งดวงวิญญาณ พร้อมด้วยหมอลำวุฒิชัยฟ้าแล้วนะครับ มื้อนี้ได้รับเกียรติกับคุณพ่อของคุณพ่อไมตรี จันทร์แผง หรือว่าคุณพ่อพระเอกคนองนา กาฬสินธ์ มาเป็นผู้เป่าแคนให้ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสา คุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพระศรีรัตนตรัย เทพเจ้าเหล่าพยดา ข้าพเจ้าขออัญเชิญเทพเจ้าเหล่าพยานำดวงวิญญาณของคุณพ่อไมตรี จันทร์แผง หรือคนองนา กาฬสินธ์ มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศล เป็นมื้อสุดท้ายแล้ว จั่งค่อยขึ้นไปภพภูมิที่ดีเด้อ พ่อไมตรีเอ๋ย
ปะระทัง สะเสนัง สะคันธุง นริฏฐัง ปะริตตานุภาโว สัทธา รักขะตุติ ปะริตวานะ เมตตัง สะเมตตา ภะทันตา อวิกขิตตะจิตตา ปะริตตัง ภะณันตุ สัคเค กาเม จะ รูเป คิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคาหะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะละถะละวิสะเม ยักขันธัพพะนาคา ติฏฐัง ปาสันติเก ยัง มุนิวะระวะจะนัง สาธโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโล อะยัมภะทันตา โอ้ย โอ้ ย ละว่าบุญเอ๋ย บุญคุณพ่อไมตรีจันทร์แพงเอ๋ย หรือคนองนากาฬสินธุ์เอ๋ย บุญเจ้าเบิดแต่เพียงนี้ ดวงชีวีมาฮอดปาน ละดวงเอ๋ยดวง ดวงวิญญาณลอยจากร่างไปสวงสัน สู่สวรรค์แสนลำพันเอ๋ย โอ้ย ละนาละนา นมัสการน้อกราบก้มพระคุณท่านพระหลวงตา พระเถรานุเถระธรรมพระสงฆ์น้อองค์เจ้า ขอย่อมือ 10 นิ้วประนมก่อนวอนกล่าว เป็นลำยาวแบบย่อย่ออะไรเจ้าเพิ่นผู้ตาย ขอเอาเสียงวอนเอิ้นดวงวิญญาณผู้ตายจาก พรากพวกพี่และน้อง น้อมกำปองจองไหล คนองนากาฬสินธุ์เอ๋ย เจ้าหากปานน้อปล่อยไว้ลูกหลานห่วงอาลัยหา คำบุตรีบุตราหำคะนิงแต่นำเจ้า บัดเจ้ามรณะแล้วพอปานเฮือนน้อว่างเปล่า ญาติเป็นห่วงอยู่บ่เศร้า แทบสิเป็นทวงบ้า หน้าห่างบ่เห็น เจ้าหากฮักน้อ พากเว้นเว้นห่างจองจำไป จักไปใสเด้น้อง เด้น้องเอ้ย รถบ่เห็นน้อเห็นจอย เห็นแต่ฮอยเจ้าทำไว้ มาคิดเห็นน้อคิดพ้อน้ำตาหลั่งคันเว้นตก คือจังปกสิเพทาง เพทาง อังอุราน้ำตาคง อยู่ในดงใดน้อง ไปอยู่ใสเด้
น้องวิญญาณเจ้าได้ยิน บ่ โอ้ยได้นอหรือหากคิดบ่พอขึ้นบ้านเก่าหลังเลือกเจ้าไปหวังหวังหันแต่หลังขึ้นมาใส่ มากะมา บ่ได้ เจ้ายืนให้อยู่ป่าเรา เหลือว่าทุกข์ คำเศร้าเจ้านอนอยู่ศาลาแดงมอนละแอนเมืองมนุษย์ต่อกับเมืองสวรรค์ฟ้า บ่มีบุญไปหาเจ้า ทางสวรรค์ บ่เปิดปอง เดี๋ยวนี้ญาติพี่น้อง ทำบุญให้อุทิศผล
ละเสียงเอ้ยเสียง เสียงน้ำตามันตกต้อง ใจสะเทือนเพราะหู ข่าว คือเมื่อนี้พอไม่ตรีจันแทงหรือขดองนั้นกาฬสินธ์ของเฮา จากหมู่ญาติพี่น้อง เอาเสียงร้อง ส่งสการวิญญาณเจ้า ผู้ เพิ่นตายเด ละยาย โอ้ยนอโอ้ยนาโอ้ยนา บัดนี้ฟังเอาท่อนหมอลำก่อนสิได้ลองฟังเอาเด้อพ่อพี่น้องลุงป้าผู้สุคน เพิ่นว่านี่บ่พ้นดอกอีเมความตาย วันสลายของชีวิตบ่เที่ยงทำดอกไปได้ เพิ่นว่ามีทั้งหัว แล้วก็มี ทั้งไห้ มีทั้งไปมีทั้ง อยู่ มันหลายแนวดอกแม่ตู่สังขารมีบ่เที่ยงตรง สำหรับใน มือนี้พวกน้องพี่พ้องศรัทธา เพิ่นได้ทำบุญหาผู้ที่ตายนอไปแล้ว เพิ่นได้ทำทานสร้างกองบุญขึ้นส่วนใหญ่ย้อนหวังว่าสิให้ดวงวิญญาณพอไม่ตรีจันแผงของเฮาขึ้นสันเก่าเน่ายังว่าอยู่สูง บัดนี้แล้ว พวกพี่น้องเสห้องหำเอินเสียงส่งไปตามลม ขอให้ลมโชยพัดส่งไปเด้อหาเจ้า ขนองนาเอ๋ย ถ้าได้ยินเสียงเอิ้นหมอลำเตือนไปบอกข่าวน้อพี่น้องถ้าได้ยินเรียกเอิ้นเชิญเจ้าให้ตาวมา ให้มาสาไว้ไว้ มารับเอา กุศลเจ้า ขึ้นหอดเดียวยามกินข้าวเหนียวกินดี อย่าปีแบ่งให้เจ้าเด หาผ้าลายผ้าแลงมา ตั้งไว้เกิดไว้พอพนังซึม ละขึ้นอยากเดียวยามฝนตกฟ้ามืดครึ้ม